บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีงานคัสตอมพร้อมเล่นกับป้านุชนะคะ สวัสดีพี่หนุมานกันอีกแล้วเนาะ สวัสดีโขนพิพิธด้วยค่ะ สวัสดีมิมิปาปาที่รับชมกันทุกบ้านเลย วันนี้เป็นคลิปส่งงานอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ป้านุชจะส่งงานหนุมานรัวๆหน่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าอยากให้ทันปีใหม่อะค่ะ เผื่อว่าจะได้พาเด็กๆไปเที่ยวด้วยกันได้นะคะ เขาเลิกล็อกดาวน์กันแล้ว แต่ว่าเจ้าโควิดก็ยังมาอยู่ <laughs> ระวังกันด้วยนะคะ ดูแลตัวเองเนาะ งานคัสตอมของป้านุชหัวจะติดแน่นกับ body นะคะ น้องสามารถก้มหน้าได้ เงยหน้าได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะคะ คัสตอมพร้อมเล่นก็คือป้านุชคัสมีให้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ได้ทั้งหมดเลย แค่จองในรอบนั้นๆ แค่นั้นเองนะคะ ส่วนหัวของตัวละครก็สามารถเลือกได้นะคะ ชอบหัวไหนแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ น้องก้มหน้าได้ เงยหน้าได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ สามารถถอดหัวน้องออกได้ ดึงตรงๆแบบนี้ แต่ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ก็ไม่ควรถอดนะ หูของตัวละคร จอนหูป้านุชติดกาวให้แล้ว ป้องกันการหลุดหายเนาะ เส้นไหมด้านหลังเนี่ยป้านุชที่ทำเป็นผม ถ้าเกิดมันแอบเข้าไปข้างในก็เขี่ยๆออกมาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดแต่งทรงให้สวยงาม เป็นไหมเส้นนุ่มๆนะคะ แต่เส้นบางสำหรับทำผมของโมเดลโดยเฉพาะ โอเค โจงกระเบนสามารถถอดได้ ป้านุชตัดเย็บแบบ อ๋อ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ไม่มีลาเบลอีกแล้ว <laughs> ทำไมป้านุชถึงลืมลาเบลบ่อยๆ เดี๋ยวนะ ป้านุชเปลี่ยนตัวให้นะคะ ตัวนี้ลืมลาเบลอีกแล้ว ลืมป้ายร้านตัวเองนะคะ แหม จะแอบโฆษณาซะหน่อย แอบโฆษณาไปกับเขาซะหน่อย แต่ดันลืมป้ายร้านตัวเองซะนี่ <laughs> มาเปลี่ยนตัวตัวนี้ก็ลืมอีก <laughs> อะไรของป้านุชเนี่ย ป้านุชขาอะไรของป้านุชเนี่ย ตัวสีม่วง เอาตัวสีม่วงก็ลืมอีก <laughs> เอ โจงขาวทำไมป้านุชไม่ใส่ลาเบลเลยนะ อ๋อ โอเค เจอละ ได้เป็นหัวเข็มขัดน้ำเงินนะคะ สวยเนาะ หัวเข็มขัดน้ำเงินก็สวย นะคะ เวลาใส่โจงกระเบนนะคะ งอปลายเท้าน้องลงแบบนี้ แล้วก็สวมลงไปตรงๆ โจงกระเบนป้านุชเย็บมือนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ นะ มี นิดๆหน่อยๆนะคะ ที่อาจจะเบี้ยวบ้างอะไรบ้าง แต่ก็จะพยายามทำให้สวยงาม เช่นตรงจีบอะค่ะ สองข้างบางทีไม่ค่อยเท่ากันหรอก แต่ก็นะคะ พยายามทำให้สวยงาม ปล่อยเท้าน้องใส่แล้วก็ให้เท้าน้องหลุดมาทั้งสองข้างแบบนี้ ดันตรงเป้านะคะ ดันตรงเป้าขึ้นไป ถ้าสมมุติว่าติดขอบก็ใช้มือพยุงนิดหน่อยนะคะ เนี่ย ตอนใส่ตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าใส่น้องใส่อยู่ตัวแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหา จากนั้นก็จับจีบให้สวยงามนะคะ เผื่อว่าจีบโจงกระเบนเนี่ยเขามันอะไรนะ มัน หลุดลงไปตอนที่เราถอดเราสวมอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ผ้า ดิ้นเงินดิ้นทองตรงผ้าค่ะ ค่อนข้างที่จะอ่อนไหว เพราะฉะนั้นเวลา สวมใส่ให้น้องต้องระวังนะคะ ระวังนิดนึงเนาะ ข้อมือข้อเท้าน้องนะคะ ความแน่นเนี่ยอาจจะหมุนได้อิสระไม่เท่ากันนะคะ จะดูเหมือนว่าหลวมๆหรืออะไร อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าแน่น แน่นมากนะคะ แน่น ไม่หลุดง่ายๆ ถ้าจะหลุดก็ต้องถอดแบบดึงอะค่ะ ดึงหนักๆมือเลย แต่ว่า ทิศทางเนี่ยค่ะ อาจจะฟรีบ้างอะไรบ้างนะคะ เป็น body ของงานทางฝั่งค่ายจีน อันนี้คุณภาพสอดคล้องกับราคานะคะ ถ้าเป็น body ของ พวกงานเรซินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฉพาะ body ก็หลักพันขึ้นแล้วนะคะ 1,000 2,000 3,000 4,000 นะ แล้วแต่อันนี้ body หลักร้อยเอง <laughs> เล่นสนุกสนุกนะคะ ขำๆ ให้น้องมีชีวิตแค่นั้นเอง โอเค เรียบร้อยแล้ว พร้อมกลับบ้านแล้วนะคะ ของน้องบ้านนี้ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ไว้วางใจป้าดูแลเด็กๆให้นะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ